ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เซฟจะพาทุกคนมาลองลงกันเนาะในส่วนของ BeastRaid Challenge กันนะคะ เซฟก็จะมีปรับท็อปปิ้งนิดนึงนะคะสำหรับตัวที่มีการใช้งานนะคะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลองลงกันดูเลยเนาะว่า work ไม่ work เอาไปค่ะ let's go พยายามถอดตัวของบอสอยู่เนาะว่าที่มันแพ้แบบ cri อะไรใดๆเนี่ย คือเราจะต้องเล่น cri หมดเลยไหม ไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะคะ ก็เลยแบบอ่ะ เป็นที่มาในการลองครั้งนี้นั่นเอง
잠시 쉬는 게 어때? 잠시 쉬는 게 어때?
นะคะ บัฟจากบอส
잠시 쉬는 게 어때?
โอเคค่ะ เธอแบบว่ามันขึ้นไพ่อะไรบอส แล้วมันแบบว่า <laughs> มองไม่เห็นนะคะ ตัวถัดไป โอเค เติมลูกแก้วนะฮะ ปึ๊บ เลือกจาก นะคะ พอมันเปลี่ยนไพ่ปุ๊บ รีบกดเลยนะคะ ระวังเดินไม่ทัน หรือถ้ามันมีอีกทุกคนก็ระวังนะคะ เคยเจอนะขึ้น3ไพ่นะคะ เลือกการฟื้นฟูไปเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวจะ
잠시 쉬는 게 어때?
เขาเรียกไงแบบว่าฮิวไม่ทัน
잠시 쉬는 게 어때?
นะคะปึ๊บ
잠시 쉬는 게 어때? 잠시 쉬는 게 어때? 잠시 쉬는 게 어때?
นิดเดียวทุกคนเกือบนะคะ หมดหลอดนี้ ไม่เป็นไร เรามาฮิวต่ออีกนิดนึงค่ะโอเค ข้ามเฟส
게 어때?
นะคะเราต้องฮิวสู้นะคะ
잠시 쉬는 게 어때?
เรามีหน้าที่ในการฮิวประคองทีมค่ะนะคะให้มันแบบว่าคงอยู่คงรอดนะคะปึ๊บ นะคะเพิ่มการฟื้นฟูก่อนเลยนะคะสิ่งที่สำคัญมากๆคือเพิ่มการฟื้นฟูนะคะไม่อยากเพิ่มความเสียหายอยากได้การฟื้นฟูกดไม่ทันนะคะแต่ถ้าเราฮิวทันก็จบนะคะยกเว้นว่าหนังชีวิตนะฮะโอ้โหกลัวอิสโรชูก้าปิวที่สุดแล้วโอเคเปลี่ยนเฟสให้เรานะคะอันนี้ค่อยถูกคอหน่อยนะคะเจ๊อาจจะต้องเปลี่ยนสมบัติทุกคนเพราะเห็นมันปิวไวว่าเห็นมันแบบมันปิวกันไปข้างหลังอะโอเคอันนี้เอา <laughs> พยายามเอาฟื้นฟูก่อนนะคะคือ damage เราทำได้แหละแต่ว่าฟื้นฟูนี่คือหนักหนักมาก
잠시 쉬는 게 어때?
ถ้าเรากดตรงนี้นะคะมันจะล้างบาดแผลที่เราโดนเห็นไหมบาดแผลที่เราโดนมันจะแบบเบาลง
잠시 쉬는 게 어때?
ปึ๊บ
잠시 쉬는 게
นะคะมันก็จะบาดเจ็บก็จะไม่ค่อยมีปึ๊บเจฟน่าจะต้องเปลี่ยนสมบัติจริงๆแหละทุกคนนะคะเพราะมันโดนปิวไปข้างหลังเยอะมากเหมือนน่าจะจบเร็วกว่าคลิปก่อนหน้านี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นฉบับที่เซฟพยายามปรับเรื่องคริของแต่ละตัวในทีมนะคะเซฟก็จะปรับคริ2ตัวนี้เพิ่มเติมการฟื้นฟูนะคะเฮ้ยรอบนี้ปู่เพียวคือเด่นขึ้นมานะคะเด่นเป็นสง่าเลยนะคะโอเคประมาณนี้นะคะทุกคนโอเคนะคะ373 224นะคะถ้า248นะคะ <laughs> โอเคนะคะก็ค่อยๆกระเถิบกันขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะคะใครที่ลงไหนเสร็จแล้วมารับของตรงนี้กันได้เลยนะจ๊ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นฉบับปรับปรุงเพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็จะแบบไม่ติดทรมานสักเท่าไหร่นะคะทุกคนท็อปปิ้งกับบิสกิตนะคะเดี๋ยวมาดูกันได้เลยอันนี้เป็นท็อปปิ้งค่ะก็จะเพิ่มครีขึ้นมานะคะนี่ใครดูไหนไม่ทันกด pause ไว้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เซตเดิมทุกคนครูถามจ๋าไปเลยนะคะ เน้นแบบ skill บ่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะเผื่อใครจะลองนำไปเล่นดู ลองเล่นกันได้เลยนะคะทุกคน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย